นี้นะคะพี่เมลีจะมารีวิวไมค์ตัวใหม่ที่เพิ่งไปสอยมานะคะ งบประมาณต่ำกว่า 2,000 บาทนะคะตะลุ่งหรือล่วงนะคะ ไปดูด้วยกันสำหรับใครนะคะที่เป็น content creator ไม่ว่าจะเป็นสายสอนนะคะ หรือว่าสายทำคลิปพอดแคสต์ที่เชื่อว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ พร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลย
นี่นะคะเป็น MAONO กล่องใหญ่พอสมควรเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ ตอนนี้พี่มะลิใช้ไมค์จาก MacBook เลยนะคะ จริงๆเสียงจาก MacBook อะค่ะค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะเสียงมันนุ่มมันเพราะแต่ว่าเวลาที่เราอัดหรือว่าตัดต่อคลิปหรืออะไรพร้อมๆกันหลายโปรแกรมเนี่ยค่ะพัดลมมันจะดังแล้วเสียงมันจะวืดวืดวืดทำให้เราต้องไปตัดเสียงรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าเพื่อนบางคนเนี่ยค่ะไมค์ที่ติดมากับคอมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสียงนุ่มหรือเสียงเพราะนะคะ พี่เมริไปอ่านรีวิวมานะคะ แล้วก็ฝั่งตัวเนี้ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่เพราะก่อนหน้านี้พี่เมริอยากได้ไมค์ Shure MV7 นะคะ แต่ว่าราคาเนี้ยก็ยังกระแทกใจอยู่นะคะ เดี๋ยวมาลองรีวิวตัวนี้ใช้ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าโอเค ต่อไปเราเก็บเงินแล้วตั้งเป้าหมายได้แล้วนะคะ พี่เมริก็จะค่อยๆขยับไปหรือถ้าตัวนี้มันโอเคก็ใช้กันยาวๆจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูรุ่นที่พี่เมริซื้อนะคะ จะเป็น PD 100X นะคะ เป็นไมค์ USB ที่เป็น Dynamic นะคะ แล้วก็เขามีเป็นตัวลิงก์ให้เรานะคะ สามารถไปปรับเสียงได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ พี่เมริไม่ได้ใช้ตัวที่ปรับเสียงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูด้วยกันนะคะ ได้มาพร้อมกับสายอันนี้นะคะ <laughs> เหมือนฝึกรีวิวเหมือนพารีวิวเลย ตัวนี้มาด้วยนะคะ ซึ่ง <laughs> คนอื่นอาจจะได้ใช้แต่พี่เมริไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้ใช้มิกเซอร์หรืออะไรต่อกับคอมนะคะ หลักๆเป็นหูฟัง ซึ่งหูฟังตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ
ภายในกล่องนะคะที่เขาให้มาก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมี arm boom นะคะ ไว้สำหรับยึดนะ แล้วก็ตัวไมค์นะคะ บุมาในกล่องโฟมแบบนี้นะคะ
ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยเป็นไงคะ ดูเท่ขึ้นไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่มะลิใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 7 นาทีนะคะ คือมันจะมีความยากถ้าเพื่อนๆต่อเองโดยไม่อ่านคู่มือนะคะ เพราะว่ามันอาจจะสลับด้านได้ ทุกคนคะคู่มือที่เขาให้มาพี่มะลิแนะนำให้เปิดอ่านนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นไมค์นะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เสียบ USB ค่ะ เป็นพอร์ตฝั่งนึงนะคะ จะเป็น Type C แบบนี้นะ ส่วนอีกอันนึงอะค่ะเป็น USB แต่ว่าในความเป็น USB เนี่ยสามารถถอดได้แถมมาให้เลย ไม่ต้องกลัวหายนะ อันนึงเป็น Type C นะคะกับ USB แบบนี้เสียบถอดเข้าถอดออกได้แบบนี้เลย ก็ลองดูก่อนว่าเราต้องซื้อหัวแปลงเพิ่มไหม ซึ่งของพี่เมลีเนี่ยเสียบกับโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เพิ่มนะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีสาย USB ตรงนี้ให้เราเสียบเข้าไปเลยนะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดคนไหนมีมิกเซอร์หรือมีเครื่องเล่นที่เขาแถมมาเพื่อนๆก็เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้คือเป็นเสียงจากไมค์ MacBook นะคะ พี่เมลีไม่ได้ใช้ไมค์อะไรอื่นๆเลย เพราะว่ายังไม่ได้ต่อสายนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นไฟ LED ให้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเนาะ แต่ว่ามันมีอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นที่พี่เมลีใช้อ่ะเป็น PD 100X นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ตรงนี้มันเป็น LED หมดเลย พี่มะลิชอบเป็นแบบสีดำๆทึบๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันนะคะ เสียงตอนนี้ยังไม่ได้เสียบ USB นะ เดี๋ยวพอไปเสียบแล้วจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ
เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะพี่เมริลองใช้ไมค์ดูแล้วนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ยเพื่อนๆลองบอกได้นะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีแบบไฟ LED เล่นนะคะ ซึ่งนอกจากนี้สีไฟ LED นะ ถ้าเกิดแบบใครอยากเท่ๆ คูลๆนะคะ ก็สามารถปรับได้นะ มันจะมีปุ่มข้างหลังนะคะ เดี๋ยวพี่เมริปรับให้ดูนะ เนี่ยค่ะ พอเวลาเรากดนะ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ รวมถึงถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดไว้ได้นะคะ แล้วไมค์ตัวนี้นะคะ ตัวที่พี่เมริใช้อะมันเป็นไมค์ไดนามิก นั่นหมายความว่าเสียงอะค่ะ มันจะพุ่งตรงออกแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่เมริเนี่ยมี action ที่มันเยอะ หรือว่าเป็นคนที่แบบวูบวาบวูบวาบนะคะ ปากไม่ได้อยู่ใกล้ไมค์เนี่ยทำให้เสียงมันอาจจะรู้สึกว่าไม่เสถียรอันนี้เพื่อนๆจะต้องลองดูนะอะพี่เมริยกตัวอย่างเช่น ไม่ได้เอาปากมาใกล้ไมค์แบบนี้นะคะ แบบว่าเป็นไงคะทุกคนแบบเป็นคนมี action เยอะนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอพี่เมลีเนี่ยห่างออกจากตัวไมค์เนี่ยมันก็จะมีความวืบวาบอยู่พอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไหนมีท่าทาง action เยอะหรือว่าต้องการเสียงองค์ประกอบด้านข้างนะคะ อย่างเช่นแบบมีเสียงดนตรีเสียงกีตาร์ตัวไมค์ไดนามิกอาจจะไม่เหมาะ ซึ่งไมค์ของยี่ห้อนี้ก็จะมีทั้งไมค์คอนเดนเซอร์ทั้งไมค์ไดนามิกนะเพื่อนๆก็ลองดูตามความเหมาะสมนะคะ นอกจากนี้นะคะ มันเป็นความดีงามและ <laughs> ความที่ต้องระวังนั่นคือปุ่มนี้นะคะเดี๋ยวพี่เมลีจะเปิดให้ดูนะ มันจะเป็นปุ่มปิดเสียงเพียงปลายนิ้วสัมผัสนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เพื่อนๆพูดอยู่อะค่ะ เสียงจะออกหรือไม่ออกมันจะมีเกณฑ์บอกตรงนี้นะคะ ที่พี่เมลีเห็นมันก็จะเป็นสีขาวๆฟ้าๆใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราปิดตรงนี้นะ mute ตรงนี้นะคะแล้วเกณฑ์ตรงนี้มันเป็นสีแดงนะคะ เสียงมันจะไม่ออกอ่ะเดี๋ยวพี่เมลีทำให้ดูนะคะ จะเห็นว่านะคะ ตอนนี้ไฟกลับมาเป็นปกติแล้วเมื่อกี้ที่มันเป็นสีแดงอ่ะเสียงพี่เมลีก็จะไม่ออกเลยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะจับไมค์ขยับไมค์อ่ะเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะว่าอย่าให้มือมันไปโดนปุ่มนี้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะดีสมมุติว่าเวลาเสียงคนอื่นแทรกเข้ามาหรือเราอยาก mute เสียงนะคะเราก็กดได้ง่าย ๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะมันปรับได้หมุนได้อ่ะเป็นเสียงทั้งหูฟังด้วยทั้งไมโครโฟนด้วยนะคะ ในส่วนของตัวไมค์เนี่ยพี่เมลีก็ถนัดไม้ถนัดมือนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นให้เราส่วนตัวรุ่นที่พี่เมลีซื้อมันจะเป็นแขนบูมนะคะ ให้มาด้วยมันก็จะมีลักษณะค่อนข้างสามารถยืดหดได้ค่อนข้างสะดวกเลย แต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก็คือว่าเวลาที่เราใช้แบบนี้ค่ะโต๊ะเพื่อนๆเนี่ยควรจะมีขอบพี่เมลีไม่รู้ว่าโต๊ะตัวเองไม่มีขอบ พอซื้อมาปุ๊บเอาเฮ้ยมันติดไม่ได้นะคะ พี่เมลีก็เลยจะต้องถอดลิ้นชักออกแล้วมาติดกับข้างหน้า แล้วก็ใส่ลิ้นชักเข้าไปแทนนะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้มีขอบโต๊ะในการยึดนะ และนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆออกนอกสถานที่อะค่ะ แบบนี้มันติ้วไปไม่ได้ใช่ไหมคะ พี่เมลีก็จะต้องเซตห้องนี้เป็นห้องประจำเลย หรือว่าเหมาะสำหรับการทำพอดแคสต์เหมาะสำหรับโค้ชครูอาจารย์ที่อยู่หน้ากล้องไม่ได้ลุกเดินไปไหนมามากมายนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะอย่างบางคนเขาก็จะแบบปรับตำแหน่งแบบนี้นะคะ ความเท่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่มณีจะขอพูดข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีคือมัน 1 ราคาไม่แรงเนาะ อันที่ 2 ก็คือพี่มณีรู้สึกว่า มันก็มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรนะคะ อย่างแขนเนี่ยพี่เมริไม่ต้องซื้อมาเพิ่มเลย มันก็มากับไมค์นะคะ ในราคานี้พี่เมริก็ถือว่าค่อนข้างคุ้ม ทีนี้ถามว่าแล้วข้อเสียของมันล่ะ ก็คือพี่เมริจะต้องอัดที่ห้องนี้ตลอดเว <laughs> นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะแบบแอบมีความยาก แล้วก็มันเป็นไมค์ไดนามิกเนาะอย่างที่บอกไปว่าไมค์ไดนามิกอะค่ะ มันก็จะรับเสียงเฉพาะที่เข้าใกล้ๆปากเราเสียงรอบๆด้านข้างเนี่ยไม่เหมาะนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนไหนต้องออกไปนอกสถานที่บ่อยๆ หรือว่าจะต้องย้ายห้องนะคะ อย่างแบบเป็นวิทยากรนะต้องแบบมีโยกย้ายโยกย้ายเดินทางเยอะเพื่อนๆก็อาจจะเลือกใช้เป็นไมค์ USB ที่เคลื่อนที่ง่ายๆแบบนี้นะคะ แบบพกพาไปไหนก็ง่ายนะคะ แต่ว่าแบบนี้ข้อเสียที่พี่เมริเจอคือมันสั้น เพื่อนๆอาจจะต้องแบบหาของมาวางรองเพื่อให้มันใกล้ปากเรานะคะ เสียงมันจะได้แบบไม่เบาจนเกินไปนะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ไมค์แบบไหนขึ้นอยู่กับ 1 ประเภทของการใช้งานนะคะ อันที่ 2 งบประมาณที่เรามีนะคะ สิ่งที่พี่เมริอยากจะฝากบอกนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปยึดติดกับความ perfect มาก สมมุติว่าวันนี้ไมค์ตัวนี้ยังไม่พร้อมหรือว่าอย่างพี่เมริเองอ่ะยังไม่อยากที่จะจ่ายมันนะตอนนี้นะคะ ก็ทลายความ perfect ของตัวเองไปเอาอุปกรณ์ที่มีนะคะทำให้มันเต็มที่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆเรียนรู้ขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ และก่อนที่จะลงทุนซื้อพี่เมรีแนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะไปดูรีวิวตามช่องต่างๆนะคะ แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือก แต่ละคนเนี่ยก็จะมีบริบทในการใช้งานที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะเป็นสายสอนนะพี่เมรีก็อาจจะแนะนำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องมีไมค์แบบนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะสมมติว่าเราจะต้องไปสอนในที่อื่นไปพักตามโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆค่ะ ยกตัวนี้ไปมันอาจจะง่ายกว่านะคะ หรือไม่อย่างนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคนไหนที่ต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆอะค่ะ อาจจะต้องเป็นไมค์เหน็บหน้าอกแบบนี้แทนนะคะอันนี้อาจจะต้องดูบริบทของตัวเองด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำคลิปนะคะ หรือว่าอยู่ในพวกอุปกรณ์เครื่องมือเหล่านี้เพื่อนๆจะรู้เลยว่าเวลาที่มันมีรุ่นใหม่อะค่ะ มันจะดีกว่าเสมอนะคะ แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันก็จะสามารถซื้อได้ของดีในราคาที่ถูกลงดังนั้นนะคะ อย่างไมค์ตัวนี้นะพี่มะลิซื้อมาในราคา 1,490 แต่ว่าถ้าในช่วงราคาปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะคะ 2,000 ประมาณนี้นะ เพื่อนๆนะคะอาจจะต้องดูงบประมาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูว่าเราจำเป็นต้องใช้งานขนาดไหน เพราะว่าพี่มะลิก็อยากได้ไมค์ที่มันดีกว่านี้แหละ แต่ว่าประมวลผลแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วอย่างที่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่จะต้องลงทุนกับอุปกรณ์เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นไฟสตูดิโอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือแม้แต่ไมค์เนี่ยพี่มะลิอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูความจำเป็นในการใช้งานด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนตัวที่มันแพงขึ้นตัวที่มันดีขึ้นหรือแม้แต่ว่าปีหน้าต่อๆไปเนี่ยเทคโนโลยีมันต้องมาใหม่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องดูว่าหลักๆเนี่ยตัวเองใช้งานประมาณไหนมีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จัดให้มันสอดคล้องกับงบประมาณเหตุผล เพราะว่าพี่เมลีอะค่ะ เคยเป็นคนหนึ่งที่บ้าอุปกรณ์มากๆเลย แล้วพอบ้าอุปกรณ์ใช่ไหมคะปรากฏว่าเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยต้นทุนมันจมอะแล้วพอเราจะไปซื้ออันใหม่ปรากฏว่า <laughs> โอ๊ย เพิ่งซื้อเก่าไปเองเสียดายยังใช้ไม่คุ้มก็กลัวคนที่บ้านจะว่าบ้างแหละนะคะ หรือก็แบบเงินมันหมุนไม่ทันบ้างแหละอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นพี่มะลิก็อยากให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่ต้องติด perfect จนเกินไปนะคะ ให้ดูบริบทของตัวเอง เพราะว่าในเกมของโลกออนไลน์อะค่ะ มันเป็นเกมระยะยาวเนาะพี่มะลิว่ามันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องยืนระยะของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ อีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ที่คนไหนอยากจะหาซื้ออุปกรณ์พี่มะลิว่าการที่ไปสอบถามคนที่มีประสบการณ์นะคะ ไปดูรีวิวต่างๆ นานานะคะ หรือแม้แต่การไปซื้อคอร์สเรียนที่แบบเฮ้ยบางคอร์สราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าเขาแนะนำพวกอุปกรณ์ที่เขาใช้งานแบบนี้ค่ะ พี่เมริว่าช่วยประหยัดต้นทุนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าก่อนที่พี่เมริจะตัดสินใจซื้อไมค์ตัวนี้พี่เมริก็คือได้ไปฟังรีวิวต่างๆ หรือพี่ๆคนไหนนะคะ จะกรุณานะคะ เพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ใช้ไมค์ตัวไหนแล้วมันเพราะแล้วมันดีนะคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเนาะจะได้เป็นวิทยาทาน แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนมาฟังแล้ว ไม่สามารถจัดงบประมาณได้ขนาดนี้นะคะ ยังมีทางเลือกอื่นๆอีกเยอะเลยก่อนที่พี่เมริจะสอยไมค์ตัวนี้หรือว่าไมค์โหลดที่พี่เมริโชว์ให้ดูพี่เมริก็คือใช้หูฟัง small talk อ่ะเสียบด้านใต้โทรศัพท์ หรือแม้แต่ว่าใช้คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่เลยแล้วไปหาโปรแกรมตัดต่อนะแบบเฮ้ยอันไหนตัดเสียงได้บ้างนะคะ อันไหนรีมิกเสียงได้บ้างแบบนั้นนะคะ เราก็เรียนรู้กับมันไปในตัวนะคะ แล้วก็พี่เมลีอยากจะฝากอีกหนึ่งข้อนะคะ พี่เมลีไม่อยากให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อะไปเวอร์วังกับอุปกรณ์มาก เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เพื่อนๆติดอะค่ะ อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของอุปกรณ์ แต่อาจจะเป็น mindset ลองหาเหตุผลดูว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบผัดวันประกันพรุ่ง เราไม่มีเป้าหมายที่มันชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าเป้าหมายเราใหญ่มาก แต่ว่าเราเดินได้ทีละ step เล็กๆ เพื่อนๆอาจจะต้องซอยให้มันเป็นแบบเหมือน small win นะคะ รู้สึกว่าสำเร็จเล็ก ๆ ก็โอเคแล้วนะคะ หรือแม้แต่ว่าขอบคุณทุกอย่างที่เรามีเลย อะไรที่มันทำให้เราก้าวหน้าไป เดินไม่ได้ก็คลานคลานไม่ได้ก็กระดึบเอาแบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหาซื้อไมค์ตัวหนึ่งเพื่อสำหรับต่อยอดในการหาเงินบนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เมลิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ